สวัสดีคุณครูด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการดูว่ากราฟไหนเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ วิธีการดูนะครับก็คือ เมื่อเราลากเส้นขนานกับแกน y แล้วนะครับ เมื่อมีเส้นใดเส้นหนึ่ง ตัดกราฟเกิน หนึ่ง จุดนะครับ จะแสดงว่ากราฟนั้นไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ไปดูตัวอย่างโจทย์กันได้เลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างโจทย์สี่ข้อที่ผมใช้นำมาเพื่ออธิบายว่ากราฟไหนเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ วิธีการดูเลยก็คือเมื่อเราลากเส้นขนานกับแกน y นะครับ จะต้องไม่มีเส้นไหนที่ตัดกับกราฟเกิน หนึ่ง จุดเลยนะครับ เรามาดูที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ ผมจะลองลากลงไปแบบคร่าวๆเลยนะครับ ก็หลังจากที่ผมลากลงไปแล้วครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่ามีเส้นที่ตัดกับกราฟเกิน หนึ่ง จุดนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟนี้ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ มาที่กราฟต่อไปเลยดีกว่าครับ ผมก็จะมาลองลากแบบคร่าวๆเช่นเดิมนะครับ ก็ก็จะเห็นนะครับว่าข้อนี้ไม่มีเส้นใดที่ตัดกับกราฟเกิน หนึ่ง จุดเลยนะครับ แสดงว่าข้อนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ มาที่ข้อถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ก็เราจะเห็นได้เลยครับว่าจากเส้นที่ขนานกับแกน y ที่ผมลากลงไปนะครับ ตัดกับกราฟเกิน หนึ่ง จุดนะครับ ก็ข้อนี้จะไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ลากเส้นลงไปเช่นเดิมกับทุกๆข้อนะครับ ขอโทษกับเส้นตรงเมื่อกี้ด้วยนะครับ ก็ข้อนี้ผมลากลงไปแบบคร่าวๆเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่า ยังมีเส้นตรงที่ตัดกับ กราฟแล้ว เกิน หนึ่ง จุดนะครับ แสดงว่าข้อนี้ไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ ก็จากผลสรุปที่ผมได้นำโจทย์มาทั้ง สี่ ข้อ ก็จะเห็นได้ว่า มี สาม ข้อที่ไม่เป็นฟังก์ชัน และมี หนึ่ง ข้อที่เป็นฟังก์ชันนะครับ โดย ข้อที่ไม่เป็นฟังก์ชัน จะมีวิธีการดูที่เหมือนกันหมดเลยก็คือ เมื่อ เส้นตรงขนานกับแกน y ที่ผมลากลงไปตัดกับกราฟเกิน หนึ่ง จุด แสดงว่าข้อนั้นไม่เป็นฟังก์ชันนะครับ และข้อที่เป็นฟังก์ชันก็คือ เมื่อผมลากเส้นลงไปแล้ว จะไม่มีเส้นใดที่ตัดกับกราฟเกิน หนึ่ง จุดเลยนะครับ ก็ ขอขอบคุณ ที่รับฟังมาครับ ขอบคุณครับ